เมื่อโทรศัพท์หายนะคะ เรายังมีวิธีการป้องกันข้อมูลสำคัญในโทรศัพท์ของเราค่ะ แล้วก็ตามหาโทรศัพท์ของเราได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราลืมแล้วก็วางทิ้งไว้ หรือว่าทำตกหล่นณที่ไหนก็ตามนะคะ หรือแม้กระทั่งมีผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ หยิบโทรศัพท์ของเราไป เราก็ยังสามารถที่จะ ตั้งค่ารักษาความปลอดภัยให้กับข้อมูลในโทรศัพท์ของเราได้ค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะเราสามารถทำในคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ จะสะดวกต่อการตั้งค่านะคะ เมื่อเข้ามาที่ Google แล้วเราก็พิมพ์คำว่าหาโทรศัพท์หายตรงตรงตัวเลยค่ะ เมื่อเปิดหน้านี้ขึ้นมานะคะ เราก็เข้าไปที่ Account ของเราค่ะ หาโทรศัพท์นะคะ Google Account กดเข้าไปค่ะ ต่อไปก็คือการเลือกโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตที่เราเคยใช้อีเมล ลงทะเบียนไว้นะคะสำหรับโทรศัพท์เครื่องนั้นๆค่ะ ใครมีกี่เครื่องนะคะ เขาจะโชว์ขึ้นมาบอกให้เราหมดเลยค่ะ เราก็เลือกเครื่องที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราเลือกเครื่องที่เราต้องการแล้วนะคะ เขาจะมีให้เราตั้งค่าค่ะว่าให้ ส่งเสียงหรือว่าใส่รหัสผ่านหน้าจอ หรือแม้กระทั่งลบ ข้อมูลทั้งหมดในโทรศัพท์นะคะ เมื่อเราเลือกโทรศัพท์ได้แล้วนะคะ เราก็กดตรง pop up ที่มีขึ้นมานะคะบอกว่ายอมรับนะคะ ให้เขาค้นหาตำแหน่งของอุปกรณ์ของเราค่ะ คืออนุญาตให้เขาค้นหานั่นเอง เมื่อเจอโทรศัพท์ของเรานะคะ เขาจะบอกรายละเอียดขึ้นมาค่ะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เห็นครั้งสุดท้ายเมื่อกี่นาทีที่ผ่านมานะคะ จะโชว์เป็นรูปแผนที่ขึ้นมาให้เราเห็นเลยค่ะว่าตำแหน่งของโทรศัพท์อยู่ตรงไหนนะคะ สำหรับตรงนี้เราสามารถขยายเข้าไปดูได้ค่ะ เหมือนกับ Google Map นั่นแหละค่ะ เราก็สามารถรู้ตำแหน่งได้เลยนะคะ ต่อไปเมื่อเราได้ตำแหน่งตรงนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูด้านล่างค่ะ จะเป็นการตั้งค่านะคะ คำสั่งแรกนะคะคือการให้โทรศัพท์นั้นส่งเสียงค่ะ ก็คือ play sound นะคะ เมื่อเราใช้คำสั่งนี้หาโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ก็จะส่งเสียงร้องอยู่ตลอดจนกว่าเราจะ ใช้คำสั่งหยุดเล่นเสียงนั่นเองค่ะ โทรศัพท์ก็จะ ไม่มีเสียงนะคะ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ Secure Device ก็คือการใส่ รหัสหน้าจอนั่นเอง เราสามารถใส่รหัสหน้าจอได้เลยนะคะ เพื่อที่คนที่เก็บไปหรือว่าคนที่เห็นโทรศัพท์เนี่ยจะเข้าไปดูข้อมูลเราไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเขาเปิดเข้าไปก็จะมี รหัสหน้าจอนั่นเอง มาดูคำสั่งที่ 3 ค่ะ Erase Device ก็คือการลบข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนั่นเองค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลอง เลือกดูนะคะว่าคำสั่งไหนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรานะคะ ต่อไปนะคะเล็กจะลองมาใช้คำสั่งแรกกันค่ะ คือ play sound ค่ะ กดเพื่อที่จะให้โทรศัพท์นั้นส่งเสียงนะคะ ไม่ว่าโทรศัพท์ของเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็จะส่งเสียงดังขึ้นมาค่ะ จนกว่าเราจะใช้คำสั่งหยุด ถึงจะไม่มีเสียงค่ะ